อ่ะข้อต่อไปก็ คล้ายๆข้อก่อนหน้านี้เนาะเหมือนเดิมเขาบอกว่า จงหา integrate x ยกกำลังสาม cos สอง x dx เนาะ อ่ะเป็น x ยกกำลังอีกแล้วอ่ะแล้วก็ให้มันเป็น u แล้วกัน ส่วน cos สอง x dx เราให้มันเป็น dv ใช่ไหมเราจะใช้ by part เข้ามาช่วย อ่าหลังจากนั้นเราก็ ไม่อยากทำ by part หลายรอบแล้วก็เอามันมาเขียนเป็นตารางเนาะอนุพันธ์ปริพันธ์แบบนี้ ตัวที่เป็น u เราก็ใส่ฝั่งที่มันเป็นอนุพันธ์เนาะ x ยกกำลังสาม ส่วนตัวที่เป็น dv เราก็ใส่ฝั่งปริพันธ์ก็กลายเป็น cos สอง x ใช่ไหมอ่ะ จากนั้นฝั่งที่เป็นอนุพันธ์ก็ diff มา diff x ยกกำลังสามได้ สาม x ยกกำลังสอง diff ก้อนนี้ต่อ diff สาม x ยกกำลังสอง ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่อ่ะตกกำลังลงมาเนาะคูณกับสัมประสิทธิ์ด้านหน้ากลายเป็น หก x เฉยๆ จากนั้น diff หก x diff หก x ได้เท่าไหร่นะ diff หก x ได้หก diff หก หกเป็นค่าคงที่ได้ ศูนย์อ่ะ diff ต่อไปจนเหลือศูนย์ ต่อไปฝั่งนี้ฝั่งปริพันธ์ให้เรา integrate integrate cos สอง x ได้อะไรนะได้ sin สอง x อย่าลืมคูณ หนึ่งส่วนสองด้านหน้า ต่อไป integrate ก้อนนี้ต่อ integrate sin อ่า integrate หนึ่งส่วนสองคูณ sin สอง x ได้อะไร ได้ลบ cos ใช่ไหมลบ cos สอง x อย่าลืมคูณ หนึ่งส่วนสี่ด้านหน้าอ่ะลบ cos สอง x เนาะคูณกับหนึ่งส่วนสี่ด้านหน้ากลายเป็นลบหนึ่งส่วนสี่ cos สอง x จากนั้นเราก็ integrate ต่อ integrate ลบหนึ่งส่วนสี่ cos สอง x ได้อะไร ได้ sin สอง x คูณกันกับลบหนึ่งส่วนแปด ต่อไป integrate ลบหนึ่งส่วนแปด sin สอง x แล้วได้อะไร ได้ cos ใช่ไหม สอง x อันนี้กลายเป็นหนึ่งส่วนสิบหกเนาะ ใครที่ยังงงๆเรื่องการ integrate อยู่เนาะลองกลับไปทวนดูนะ พอเราได้แบบนี้แล้วเราก็ทำไงต่อ ไม่ยากเลยเนาะต่อไปก็ คูณทะแยงลง อืมทะแยงลงมา พอทะแยงเสร็จทำไง ใส่เครื่องหมายมันเข้าไปว่าเครื่องหมายมันต้องเป็นอะไร เครื่องหมายตรงนี้ต้องเป็น บวก ลบ บวก แล้วก็ ลบ นั่นเอง อ่า จากนั้นก็มาไล่คูณกัน ช่วยกันคูณ จากโจทย์ เราจะได้อะไร x ยกกำลังสามคูณหนึ่งส่วนสอง sin สอง x ได้อะไร ได้เป็น หนึ่งส่วนสอง x ยกกำลังสาม sin สอง x เนาะ อ่า x ยกกำลังสามคูณหนึ่งส่วนสอง sin สอง x ได้เป็น หนึ่งส่วนสอง x ยกกำลังสาม sin สอง x ไม่งงเนาะ ตรงนี้เราก็แค่ การคูณมันสลับที่กันได้เนาะ เอาตัวไหนขึ้นก่อนก็ได้ แต่ตัวนี้ขอเอาค่าคงที่ขึ้นก่อนละกัน ตามด้วยฟังก์ชันพหุนาม แล้วก็ตามด้วย ฟังก์ชันของตรีโกณเนาะ แล้วเครื่องหมายด้านหน้าเขาบอกว่ามันต้องเป็นบวก อันนี้เราก็เป็นบวกแล้ว อ่ะ แล้วก็บวกเจอบวกก็ต้องเป็นบวกอยู่ดี ขอไม่เขียนแล้วกันเนาะ อ่ะ ต่อไป สาม x ยกกำลังสองคูณกันกับ ลบหนึ่งส่วนสี่ cos สอง x เราจะได้เป็นอะไร สาม x ยกกำลังสองคูณกันกับลบหนึ่งส่วนสี่ cos สอง x ได้ ลบ สามส่วนสี่ x ยกกำลังสอง cos สอง x เนาะ แล้วเขาบอกว่าเครื่องหมายด้านหน้ามันต้องเป็นลบนะ อ่า เครื่องหมายด้านหน้ามันต้องเป็นลบ ลบเจอลบกลายเป็น บวก อ่า ต่อไปเอา หก x คูณกันกับลบหนึ่งส่วนแปด sin สอง x ก็จะได้เป็น ลบหกส่วนแปด x sin สอง x เนาะ เครื่องหมายด้านหน้าเขาบอกว่าต้องเป็นบวก บวก เจอลบ ก็กลายเป็นลบอยู่ดีเนาะ อ่า ทำต่อ หก คูณกันกับหนึ่งส่วนสิบหก cos สอง x ได้อะไร ก็ได้เป็น หกส่วนสิบหก cos สอง x ใช่ไหม แต่เขาบอกว่าเครื่องหมายด้านหน้ามันต้องเป็นลบนะ อ่ะ ลบมาเจอบวกกลายเป็น ลบ นั่นเอง แล้วเราก็เป็นไง อย่าลืมบวกค่าคงที่สี่เข้าไปด้วยเนาะ โอเค อืม ตรงนี้ใครอยากจะไปตัดถอนเนาะ เศษส่วนให้มันเหลือเป็น เอาสองตัดเนาะ กลายเป็นสามส่วน แปดก็สุดแล้วแต่เนาะ ไม่ตัดก็ได้ไม่เป็นไร ตรงนี้ด้วย อ่ะ สามส่วน สี่ละกัน เอาสองตัดเนาะ โอเคไหม อ่ะ ใครไม่ทันก็พอดไว้ก่อนเนาะ ต่อไปข้อสุดท้ายแล้ว ข้อสุดท้ายก็จัดรูปนิดนึง จัดรูปยากนิดนึง อ่ะ ข้อสุดท้ายเขาบอกว่า จงหา integrate square root x กำลังกำลังสามลบสามส่วนด้วย x ยกกำลังสิบเอ็ด dx เนาะ เขาบอกว่าเขา hint มาให้ hint คือการแบบใบ้เนาะ ใบ้ให้ว่าให้เราจัดรูปแล้วเลือกแทนค่าตัวแปรที่เหมาะสม แสดงว่ามันใช้การจัดรูปแล้วก็เทคนิคการแทนค่าตัวแปรเนาะ อ่ะ ทำไงดี ก่อนอื่นเขา hint มาให้ว่าจัดรูป อันจัดรูปไปก่อนละกัน เราก็บอกว่าเนื่องจาก เนื่องจาก root เนื่องจากไอ้ก้อนนี้เนาะ x ยกกำลังสามลบสามส่วน x ยกกำลังสิบเอ็ด เนื่องจากก้อนนี้ มันเท่ากับ เขียนใหม่เนาะ x ยกกำลังสามลบสามส่วนด้วย x ยกกำลังสาม คูณกันกับ หนึ่งส่วน x ยกกำลัง แปด ใช่ไหมจริงไหมอ่ะไหนเราลองคูณกลับไปซิมันจะเท่าก้อนเดิมจริงเปล่า ถ้าคูณเศษส่วนเนาะอันนี้ก็เป็นเศษส่วนก้อนหนึ่งอันนี้ก็เป็นเศษส่วนก้อนหนึ่งคูณเศษส่วนเอาเศษคูณเศษเอาส่วนคูณส่วนเนาะเศษเอา x ยกกำลังสามลบสามคูณกับหนึ่ง หนึ่งคูณอะไรก็ได้ตัวนั้นอ่ะใช่ข้างบนได้เหมือนเดิม ข้างล่าง x ยกกำลังสามคูณ x ยกกำลังแปด คูณเลขยกกำลังเนาะฐานเหมือนกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันก็ได้เป็น x ยกกำลังสิบเอ็ดอ่ะถูกเนาะโอเคคือมันเท่ากันเนาะถ้าคูณกลับไปมันก็ต้องเท่าเดิมเราก็ลองคูณกลับแล้วเมื่อกี้ก็ปรากฏว่ามัน ได้เท่าเดิมอ่ะงั้นทำต่อ อ่ะแล้วก็เขียนเป็น root x ยกกำลังสามลบ สาม ส่วนด้วย x ยกกำลังสามคูณกันกับ root หนึ่งส่วน x ยกกำลังแปดอันนี้เรารู้ป่ะว่ามันเขียนแบบนี้ได้นะ อีลองลองลอง ลอง ลองทดให้ดูเนาะ อ่ะฝั่งนี้แล้วกันสมมติว่ามันเป็น root สองยกกำลังสามคูณ สามยกกำลังสองเนี่ย เราสามารถเขียนเป็นแบบนี้ได้นะ root สองยกกำลังสามคูณกันกับ root สามยกกำลังสอง อืมเราสามารถเขียนแบบนี้ได้ ข้อนี้ก็เหมือนกันจากตรงนี้แล้วก็เขียนให้มัน แยกออกจากกันเนาะเป็นแบบนี้ อ่างั้นทำต่อ จากบรรทัดนี้เราก็ได้ ก้อนหน้าตรงนี้เนาะเราขอเขียนแยกเป็น root ของ x ยกกำลังสามส่วน x ยกกำลังสามลบกันกับสามส่วนด้วย x ยกกำลังสามก็คือแยกก้อนเนาะ อันนี้รู้ใช่ไหมว่ามันแยกได้อ่าแยกได้แต่ต้องส่วนก็ต้องเท่าเดิมเนาะ คูณกันกับ root หนึ่งส่วน x ยกกำลังแปดได้อะไร root หนึ่งส่วน x ยกกำลังแปดจะกลายเป็นหนึ่งส่วน x ยกกำลัง สี่ ใช่ไหม อ่า ต่อ จากนั้นเราก็จะได้ว่า root ก้อนนี้ได้อะไร root x ยกกำลังสามส่วน x ยกกำลังสามได้อะไรตัดกันเนาะก็จะกลายเป็นหนึ่ง ลบกันกับ สามส่วนด้วย x ยกกำลังสาม คูณกันกับหนึ่งส่วน x ยกกำลังสี่ อ่าได้เท่านี้แหละ จัดรูปมัน จัดรูปยากเนาะยากนิดนึงแหละ <laughs> อ่ะต่อไป เราจะใช้เทคนิคการ เปลี่ยนตัวแปรเนาะเรากำหนดให้ กำหนดให้ u ของเราเป็นอะไร กำหนดให้ u ของเราเป็นอะไรดี กำหนดให้ u เท่ากับ e ที่อยู่ข้างในนี้เนาะ อ่ากำหนดให้ u เท่ากับ e ที่อยู่ข้างในนี้ ก็จะกลายเป็น หนึ่งลบ สามส่วนด้วย x ยกกำลังสาม ให้ u เป็นก้อนนี้เราจะได้ du ถ้า u เท่ากับหนึ่งลบ สามส่วน x ยกกำลังสาม du ก็เท่ากับ diff ก้อนนี้แล้วก็คูณกับ dx ถูกไหมอ่ะ diff ก้อนนี้ diff ก้อนนี้ได้อะไรนะ diff หนึ่งใช่ไหมหนึ่งเป็นค่าคงที่ diff หนึ่งได้ศูนย์ ขอไม่เขียนละกันต่อไปก็ diff ลบสามส่วน x ยกกำลังสาม diff ลบสามส่วน x ยกกำลังสามได้อะไร อ่ะงงเนาะ อ่ะ diff หนึ่งมันได้ศูนย์ไปแล้วเนาะงั้นเราก็ diff ก้อนนี้ diff ลบสามส่วนด้วย x ยกกำลังสาม เทียบกับ dx เนาะ ได้อะไร อ่ะเขียนใหม่เนาะกลายเป็น ลบสามจาก x ยกกำลังสามเอาขึ้นไปข้างบนกลายเป็น x กำลังลบสาม อ่ะ diff โอเคเนาะ จากนั้นได้เป็นอะไรดี ตกกำลังลงมาเนาะลบสามคูณลบสามได้ เก้า x ลบสามลบหนึ่งได้ x ยกกำลังลบสี่ เขียนใหม่กลายเป็นเก้าส่วนด้วย x ยกกำลังสี่เนาะ x ยกกำลังลบสี่ย้ายลงไปข้างล่างต้องเป็น x กำลังสี่ อ่าจากนั้นเราก็จะได้ว่าเราดิฟก้อนนี้ได้เป็นเก้าส่วน x ยกกำลังสี่นั่นเอง เขียนเป็นเก้าส่วน x ยกกำลังสี่อย่าลืมคูณด้วย dx เนาะ อ่าไปต่อ อ่าจากโจทย์เราก็จะได้ว่า integrate เนาะ จากโจทย์ตรงนี้ integrate root x กำลังสามลบสามส่วนด้วย x ยกกำลังสิบเอ็ด dx จะเท่ากับ integrate integrate ของอะไรนะเราเปลี่ยน root x ยกกำลังสามลบสามส่วน x ยกกำลังสิบเอ็ดให้กลายเป็นก้อนนี้ใช่ไหมอ่าเราเปลี่ยนก้อนนี้ ให้กลายเป็นก้อนนี้ไปแล้ว แล้วก็เอามันมาเขียนลงไปกลายเป็น root หนึ่งลบสามส่วนด้วย x ยกกำลังสาม คูณกันกับหนึ่งส่วน x ยกกำลังสี่ dx ถูกไหม อ่ะจากนั้น ทำต่อ เราอย่าลืมว่าเราเปลี่ยนหนึ่งลบสามส่วน x ยกกำลังสามตัวนี้เป็น u ไปแล้ว งั้นเราก็เขียนใหม่เป็น integrate root u เนาะ เราเปลี่ยนก้อนข้างในตรงนี้ เป็น u ไปแล้ว อืม ก็เขียนเป็น u จากนั้น หนึ่งส่วน x ยกกำลังสี่ dx ตรงนี้ มันก็คือก้อนนี้ถูกปะ เราก็จะได้เป็น เป็นไร ได้เป็น du ส่วนด้วย เก้า ใช่ไหม อ่ะ เราลองย้ายก้อนนี้ดูก็ได้ ก้อนนี้เนาะ เราเอาก้อนนี้มาพิจารณาดู เอาก้อนนี้มาพิจารณาดู เราขอเอาเก้าตัวนี้เนาะ มาหารฝั่งนี้ก็จะกลายเป็น du ส่วนเก้าเท่ากับ dx ส่วน x ยกกำลังสี่ หรือเขียนหนึ่งตรงนี้ก็ได้เนาะ หนึ่ง dx ส่วน x ยกกำลังสี่ มันก็คือก้อนนี้นั่นเอง ก้อนนี้ มันก็คือก้อนนี้ อ่า แล้วก้อนนี้มันดันเท่ากับ du ส่วนเก้า เราก็เลยแทนก้อนนี้เป็น du ส่วนเก้าเข้าไป อ่ะ จากนั้นเราก็ ดึงเก้าตัวนี้เนาะออกมาข้างนอกกลายเป็นหนึ่งส่วนเก้าคูณกันกับ integrate root u du โอเค integrate root u du ได้อะไรนะ อ่ะ อาจจะยากเกินไปขอเขียนเป็นหนึ่งส่วนเก้า integrate u ยกกำลังหนึ่งส่วนสอง du พอจะมองออกไหม มันก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วนเก้า integrate u ยกกำลังหนึ่งส่วนสอง du ก็มอง u เป็น x ก็ได้อะ integrate x ยกกำลังหนึ่งส่วนสอง dx อะไรแบบเนี้ย แล้วก็เอากำลังมันไปบวกหนึ่งใช่ไหม ก็จะกลายเป็น u ยกกำลัง หนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งได้สามส่วนสอง แล้วก็เอามา หารข้างล่างด้วย อ่ะสามส่วนสองแบบนี้เนาะ อย่าลืม บวกสี่ จากนั้นทำต่อ ตรงนี้เนาะเศษส่วนที่มันหารอยู่อ่ะแล้วก็ตีขึ้นไปกับเศษเป็นส่วนก็จะกลายเป็น หนึ่งส่วนเก้าคูณกันกับ อันนี้ กลับขึ้นไปเนาะกลายเป็นสองส่วนสามคูณ u ยกกำลังสามส่วนสอง บวก c อ่ะ ต่อไป ก็จะได้ คูณให้มันเสร็จสับเนาะกลายเป็นสองส่วนด้วยเก้าคูณสามเป็น ยี่สิบเจ็ด u ยกกำลังสามส่วนสองบวก สี่ จากนั้นอย่าลืมแทนค่ากลับไป จากเดิมเรากำหนดให้ u เป็นอะไรนะ u คือ ก้อนนี้ใช่ไหมหนึ่งลบสามส่วน x ยกกำลังสาม อ่ะแล้วก็แทนค่า u กลับไปเป็น หนึ่งลบสามส่วน x ยกกำลังสามเนาะก็จะได้เป็นสองส่วนยี่สิบเจ็ด คูณหนึ่งลบ สามส่วน x ยกกำลังสามเปลี่ยน u เป็นหนึ่งลบสามส่วน x ยกกำลังสามเนาะอ่ะยกกำลังสามส่วนสองอย่าลืมบวกค่าคงที่สี่เข้าไปด้วย โอเคเสร็จแล้ว